เอเล่ให้เราครับพี่น้องมาพอกับมายากลบ้านอีกแล้วครับพี่น้องครับผม วันนี้จะมาทำอะไรให้สนุกกันครับ music มา แต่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  แต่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  แต่ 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 นี่แหละครับพี่น้อง ดูกันให้สนุกนะครับผม เล่เก่าครับพี่น้องมาพอกันอีกแล้วครับผม กับมายากลบ้านๆอีกแล้วครับผม นี่พี่น้อง นี่ไผ่นี่พี่น้องนี่ ลุมเปะลุมเปะอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง music มาไม่เป็นการเสียเวลานะพี่น้อง นี่นะครับเน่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  เน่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  เน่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  เน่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  เน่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  แต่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  แต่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  แต่แต่ แต่ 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 มันมวนครับพี่น้องนี่นี่ที่เก่าครับพี่น้องฮ่าเหมือนมันมวนกันครับพี่น้องมานี่ มาเอามายากลบ้านๆมา ให้พี่น้องมวนซื่อครับผมแกซีเรียสพี่น้อง music มา แต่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  แต่แต่แต่ แต่ ผมมาลงคงคุยมาลงคงคุยมาลงคงคุย ผมมาลงคงคุยมาลงคงคุยมาลงคงคุยเพี้ย พี่น้องครับผม เออมาเลยพี่น้องเด้อครับผม นี่ครับผมมายากลบ้านๆสนุกสนานครับผม ดูมายากลให้สนุกครับ สวัสดีครับผม